เฮ็ดคั้นส้มเป็นบ่
สวัสดีค่ะ พบกับช่องจุ๋มจังชาแนลนะคะ นี่จุ๋มจะพามาซื้อผักเพิ่น สั่งซื้อคะน้าอีกแล้ว กำละ 10 บาท พายเซกลับนะคะ <laughs> อันนี้อันสวนผักกาดหืน ผักกาดหิน หืนค่ะ โอ้ย เพราะ ดูค่ะทุกคน มาสั่งคะน้าอันนี้ นี่เลยนี่ ใบแบบเนี่ย ปลอดสารพิษนะคะ ปลอดสารพิษค่ะ ขออนุญาตสอบถามนะจ้า ปลูกมาโดนไปจ้านี่ สวนนี้จุ๋ม สวนนี้เนี่ย จุ๋มมาประจำ แล้วจุ๋มก็มาเก็บเอาเอง มื้อนี้มาพ้อเจ้าของสวนจ้า เพิ่นกำลังเก็บให้ได้หลายกว่าเก่าอีก
ปลูกมา 20 มื้อแล้ว
ปลูกคะน้า 20 มื้อ ได้บงบ่จ้า
แม่น
โอ้
หว่านออก
หว่านแล้วก็บงออก เอาออกแม่นบ่บัดนี้
จ้า
โอ้ มีแรงบันดาลใจหยังอันถึงได้ปลูกผัก ความชอบค่ะ ก็คือปลูกได้ตลอด แล้วบัดทีนี้คันยามหมดหน้าหนาวแล้วเด้บัดนี้
มีความสุขหลาย
มีความสุขหลาย หมดหน้าหนาวเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ก็ได้ปลูกคือเก่า
ปลูกคือเก่า
โอ้ ต้นกล้าอ่อนๆเลยนะคะนี่ ร้านอาหารเพิ่นสั่ง จุ๋มก็เลย โอ้ สะออน ฮู้แล้วบัดนี้ผักบุ้งก็มีอีก
หอมป้อม
โอ้ นี่เด้ นี่เด้ หอมป้อม อันนี้คือผักชีนะคะ หอมป้อม นี่ ไม่เอาค่ะ ดู อันนี้ผักกาดหินตัวนี้ ผักกาด แต่ว่ามันเป็นใบสอยเนาะจ้ะ นี่ดูหอมป้อม สะออนนำบ่ เป็นสวนเลย อันนี้ผักกาดซ้อม ผักกาดซ้อมหรือผักกาดดอกนะคะนี่ เอาไปอันลวกเด้อ ลวกจิ้มป่นเนาะ ชอบเลยแหละ ผักชีเพิ่นก็โรยขอบๆอ่ะจ้ะ โรยไป ดูดิ นี่กินกับส้มตำแซ่บหลายเด้อนี่ เอาไปคั้นส้มก็ได้ แต่อันจุ๋มบ่ถนัดคั้นส้ม จุ๋มถนัดกิน <laughs> หุย ดูสิทุกคน ดูแบบ โอ้ย สะออนแท้ คันเอาไปหมดนี่หนูจุ๋มกินบ่หมดภายในมื้อเดียวเลยนี่ เพราะจุ๋มมักกินส้มตำอยู่แล้ว แต่คันไปหลายมันก็หลายโพดนะ เอาไปหลาย กินบ่ทัน นู่นนี่ก็คะน้านะคะ มื้อนี้เพิ่นกันก็เก็บบักเลน บักเขือเทศใหญ่ ขายคือเก่าล่ะจ้า แต่จุ๋มมาตัดหน้าเพิ่นก่อนด้วยการสั่งคะน้า ดูทุกคน คะน้า ผักริมโขงปลูกอะไรก็สวยนะคะ เขือเทศ โอ้ บักเลนใหญ่ อันนี้เข้าโรงงานนะจ้ะ บักเลนนี่ต้องเข้าโรงงานแหละ เพราะว่ากินบ่ไหว สะออน เพิ่นบ่ได้มีสวนเดียวจ้ะ เพิ่นมีหลายสวนเนาะ อันนี้ใส่ปุ๋ยเขียวคือกันแม่นบ่จ้านี่ ปุ๋ยเขียวหดอย่างเดียวนะคะ แล้วดินริมโขงน่ะ สุดยอดแล้วเด้อ สิบอกให้ ดินริมโขงน่ะ ดีมาก ดูทุกคน สะออน งั้นคลิปนี้ไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ